ทะเบียนด้านหน้าไม่มีทะเบียนนะทะเบียนตกหาย มาดูทะเบียนด้านหลังก่อน3682รถวัดบุญฤทธิ์ หลวงพ่อจอน หลวงพ่อไปกิจนิมนต์ ที่นี่มี พระพรหมองค์ใหญ่ เมื่อเช้ามีพิธีเบิกเนตรพระพรหม จะเอาไปประดิษฐานไว้ที่ไต้หวันฮะ
เพราะท่านก็ถือว่าเป็นพระผู้มีเมตตา เป็นพระผู้สร้างวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นวันนี้หลาย ๆ ท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงวัดบุญญฤทธิ์แห่งนี้แล้ว ก็อย่าลืมหาโอกาสดีๆ ได้แวะเวียนเข้าไปกราบขอพรท่านจะถวายสังฆทานให้กับท่าน หรือว่าอยากจะร่วมบุญร่วมสร้างในวันนี้เนี่ยหลวงพ่อจอนได้มีโอกาส สร้างบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญที่อยากจะบอกมาถึงศรัทธาคณะศรัทธาผู้ใจบุญทุกท่าน นั่นก็คือหลวงพ่อจอนได้มีการวัตถุประสงค์ที่จะสร้างมหาเจดีย์ที่อยู่บริเวณข้างๆศาลาพระพรหมที่หลาย ๆ ท่านได้มองเห็น ตรงบริเวณลานประทัดที่เราใช้จุดประทัดกัน ตรงบริเวณลานนั้นจะมีการสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นแห่งวัดบุญญฤทธิ์แห่งนี้ ซึ่งกำลังวางรากฐาน โครงสร้างต่างๆ หลายๆท่านที่อยากจะร่วมบุญร่วมสร้างกับหลวงพ่อจอนท่านก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานในเงินปัจจัยที่ท่านอยากจะร่วมบุญร่วมสร้าง ไม่ว่าจะมากหรือน้อย แต่ท่านก็ได้เป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงวัดแห่งนี้ อยากจะร่วมบุญร่วมสร้างบุญใหญ่กับหลวงพ่อ ก็สามารถตั้งจบอธิษฐานให้เหนือหัว เงินที่ข้าพเจ้าได้มา นะได้บริสุทธิ์ อยากจะขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม ขอน้อมถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงที่จะได้สร้างพระมหาเจดีย์ ขอให้บุญกุศลนี้จงหนุนนำให้ท่านได้มีความสุขความเจริญ ท่านก็อธิษฐานไปในมุมมองในสิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะหาโอกาสสร้างมหาเจดีย์ขนาดใหญ่นั้น หาได้ยาก แต่วันนี้ทางวัดบุญฤทธิ์ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะได้สร้างพระมหาเจดีย์เพื่อจะลงไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อจะถวายไว้ในพระพุทธศาสนา นี่คือวัตถุประสงค์ที่หลวงพ่อจรท่านจะสร้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาสเดินทางมาแล้วอยากจะร่วมบุญร่วมสร้างบุญกับหลวงพ่อ ก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้รับพรในสิ่งที่ท่านตั้งใจและปรารถนาทุกประการ